กลับมาข่าวฟ้าวันใหม่นะครับพอดีระหว่างเบรกเนี่ยเปิดดูภาพไปขำครับพี่เบิ้ม
ครับ ฮะภาพไหน
อันนี้ฮาสุดๆพี่
ฮะ
ในระหว่างการเดินนะฮะของมวลมหาประชาชน
อยู่หน้าไหนอยู่หน้าไหน
ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับ
ฮะ
เลขหน้านี่ผมไม่รู้เลขหน้าเท่าไหร่
ครับ
คงจำกันได้ภาพนี้นี่เจ๊คนนี้พี่เบิ้มสังเกตไหม
ครับ
บนหัวนี่มีฟองเต็มเลยนะฮะแล้วก็มีผ้ารองกันเปื้อนกัน
อืม
ฟองกันอะไรอยู่ด้วยเพราะว่าเจ๊แกสระผมอยู่
ฮะ อ้าว
เข้าร้านเสริมสวยไงแล้วขบวนลุงกำนันเดินพอดีเดินผ่านไปทางนั้นพอดีแถวทองหล่อ
ฮะ ครับ ต้องออกมา
วิ่งออกมา
ฮะ
เพื่อที่จะมาให้กำลังใจมาสนับสนุน
ยังไม่ได้ล้างผม
ยังเต็มเลย <laughs> ยังทำไม่เสร็จสวยไม่เสร็จเลยเรียนดูลุงกำนัน
<laughs>
อันนี้สนุกมากฮะอันนี้เป็นบางส่วนของความทรงจำที่ตราตรึงแล้วก็อยู่ในนี้อีกเยอะเลยแบบเนี้ย
แสดงว่าพี่พี่แม็กซ์เกิงเลือกภาพนี้มาต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้สนุกมากสนุกมากอ่ะ
เราจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามสกู๊ปซึ่งถือว่าสำคัญมากนะครับ
ครับ ครับหลังจากที่เราให้ท่านผู้ชมโหวตกันไปหลายเรื่องนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ในรอบปีที่ผ่านมาก็คือการยึดอำนาจการปกครอง
ครับ ครับ
จากรัฐบาลซึ่งตอนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ฮะ
เอ่อเป็น ศูนยากาศไปเรียบร้อยแล้วก็มีการรัฐประหารยึดอำนาจนะครับ
ครับ ฮะ
ไปดูรายงานพิเศษของทีมข่าวฟ้าวันใหม่
ครับ
นะครับเกี่ยวกับการยึดอำนาจการปกครองยี่สิบสอง
ครับ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ครับเชิญครับ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก สามสิบ เป็นต้นไป
นี่คือเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ที่ประกาศยึดอำนาจการปกครองประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในนามของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช หลังจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างกลุ่มกปปส ที่ออกมาชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม จนนำมาสู่การโค่นล้มระบอบทักษิณและการชุมนุมของกลุ่มนปช ในช่วงการบริหารงานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้น ย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม กำลังทหารพร้อมอาวุธเข้าควบคุมสถานีโทรทัศน์ต่างๆ และขอให้เชื่อมสัญญาณออกอากาศจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย หรือกอรส ออกประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร
เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความสงบสุขกลับคืน สู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็ว จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตราสอง และมาตราสี่ แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป
แต่การชุมนุมของกลุ่มกปปสและนปชยังคงดำเนินต่อไป ทำให้กอรสมีประกาศเรียกตัวแทนจากเจ็ดฝ่าย คือรัฐบาล กปปส นปช พรรคประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อไทย คณะกรรมการการเลือกตั้ง และวุฒิสภา เข้าร่วมหารือที่สโมสรกองทัพบก ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม แต่การเจรจาไม่สามารถหาข้อยุติในการที่รัฐบาลรักษาการของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลลาออกจากตำแหน่งได้ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนั้นเอง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกประยุทธ์จึงประกาศตั้งคสช.ยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการ ซึ่งทำให้กลุ่มกปปส และนปช.ต้องยุติการชุมนุมลงทันที
ราชอาณาจักรไทย
ต่อมาคสช.ออกประกาศให้รัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ
สิ้นสุดลง
สิ้นสุดลงชั่วคราว
สั่งยุบคณะรัฐมนตรีรักษาการ วุฒิสภา แต่ศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญยังคงทำหน้าที่ต่อไป มีการเรียกบุคคลที่มีพฤติกรรมที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งกว่า สองร้อย คนมารายงานตัว นอกจากนี้ยังมีคำสั่งขอความร่วมมือให้ช่องทีวีดาวเทียม สิบสี่ ช่อง อาทิ Blue Sky Asia Update Voice ที วี ดี เอ็น เอ็น เอ เอส ที วี T-News ระงับการออกอากาศ หลังจากคสช.เข้ายึดอำนาจ พลเอกประยุทธ์ได้เชิญทุกฝ่ายทั้งภาครัฐ เอกชน ข้าราชการ นักการเมือง ภาคประชาชน ฟังการชี้แจงของคสช.ในการดำเนินงาน สาม ระยะเป็นครั้งแรก คือระยะแรกสร้างบรรยากาศปรองดอง ระยะที่สอง จัดตั้งคณะรัฐมนตรี เริ่มการปฏิรูปประเทศควบคู่กับการร่างรัฐธรรมนูญ และระยะสุดท้ายคือเข้าสู่การเลือกตั้ง
เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนทั้งแนวคิดทั้งทัศนคติ ทั้งค่านิยม ทั้งรูปแบบการบริหารราชการหรือปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในอดีตมา วันนี้เราเราเดินอย่างนั้นไปไม่ได้นะครับ ผมเข้าใจดี ยากที่จะอธิบายคนในประเทศ ยากที่จะอธิบายคนทั้งโลกได้ว่า ที่เราทำครั้งนี้มันถูกต้องอย่างไร มันผิดอย่างไร เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะอธิบายคน แต่เราจำเป็นต้องทำให้ประชาธิปไตยไทยนั้นก้าวเดินไปข้างหน้าได้ โดยการใช้สติปัญญาของคนไทย
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เริ่มขับเคลื่อนกระบวนการต่างๆ โดยเริ่มจากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ทำหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และรัฐสภา ซึ่งต่อมาสนชมีมติเป็นเอกฉันท์เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งคงต้องรอดูว่าหลังจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของการยึดอำนาจและนำพาประเทศไทยเดินไปสู่เส้นทางของแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตามที่วาดหวังไว้ได้หรือไม่
อ๋อนี่คือสกู๊ปของทีมข่าวฟ้าวันใหม่ครับ
ครับ คำถามสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าตอนนี้ราคายางทำให้ หกสิบ บาทต่อกิโลได้แล้วหรือไม่ เพราะว่า สอง วันสุดท้ายของปีแล้ว
ครับตอนนี้ราคายางแผ่นดิบรมควันชั้นสามเนี่ยปลัดกระทรวงเกษตรคุณชวลิตชูขจรบอกว่า
ครับ ฮะ ครับ
หกสิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโล
อืม
แต่นี่มันยางแผ่นดิบรมควันชั้นสามไงฮะ
ฮะ
ยางแผ่นดิบเนี่ยมันยังไม่ถึง
ครับ ครับ
นะครับอ่านี่ก็เป็นทางรัฐบาลนะครับคงต้องเดินกันต่อคือดันกันต่อ
ฮะ ครับ
นะครับโดยคุณสุนทรรักรงค์ก็บอกนะครับว่าระยะราคายางที่มันไปถึงหกสิบบาทวันนี้เป็นราคาที่เกิดจากการนำเงินเข้าไปแทรกแซงตลาด
ครับ
อ่าแต่ว่า ปัญหาระยะยาวเนี่ยมันก็ ต้องคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
นะฮะหลังปีใหม่มาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็ท่านที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดกับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกท่าน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวอีกสองวันก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะวันนี้น้องสันติสุขนะครับผมเบิ้มประชาไทยและทีมงานทุกคนขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ